โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nanny Follow นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกบวกรีวิวนะครับผม add-on ที่มีชื่อว่าการผจญภัยของเหล่าโจรสลัดนะครับผมส่วนวิธีการลงเนี่ยก็จะอยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับผมและก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมนะครับผมท่านผู้ชมก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมโอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ไปดูคลิปของผมกันเลยดีกว่าโอเคครับผมสำหรับสิ่งแรกที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นกุญแจนะครับผมซึ่งจะใช้ในการเปิดหีบนะครับผมซึ่งหีบเนี่ยผมไม่สามารถเอามารีวิวได้นะครับผมเพราะว่ามันน่าจะเกิดตามเรือนะครับผมซึ่งเรือเนี่ยก็จะ drop เกิดตามพวกทะเลนะครับผมซึ่งหีบก็น่าจะเกิดอยู่ในเรือนั้นนะครับผมซึ่งกุญแจพวกนี้เนี่ยก็จะใช้ในการเปิดหีบสมบัตินะครับผมซึ่งมันก็แล้วแต่ดวงของผู้เล่นนะครับผมว่าในหีบมันจะ drop อะไรนะโอเคครับสำหรับอันต่อมาเนี่ยก็จะใช้ในการเปิดหีบเหมือนกันนะครับผมซึ่งมันจะเป็นชะแลงนะครับผมอันนึงมันก็จะเป็นชะแลงเหล็กนะครับผมแล้วก็อีกอันจะเป็นชะแลงสนิมนะครับผมซึ่งใช้ในการเปิดหีบอันเดียวกันกับที่ใช้กุญแจเปิดนั่นแหละนะครับผมซึ่งมันจะ drop ของไม่ดีเท่ากับของเอ่อกุญแจนะครับผมและมันก็จะสุ่มด้วยนะครับผมว่าจะเป็นของดีหรือว่าของไม่ดีนะครับผมมันก็แล้วแต่ดวงของผู้เล่นนะครับผมโอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะโอเคครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของ add-on นี้เนี่ยก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมซึ่งจะใช้ trade ของกับโจรสลัดหนวดดำนะครับผมซึ่งโจรสลัดหนวดดำเนี่ยก็จะอยู่ใน add-on นี้เลยนะครับผมซึ่งเหรียญเนี่ยก็จะมีประมาณสี่เหรียญนะครับผมจะมีเหรียญทองแดงเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแล้วก็เหรียญ diamond นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยเอามารีวิวพร้อมกับโจรสลัดหนวดดำนะครับผมเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะโอเคครับผมโอเคนะครับผมสำหรับส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องดื่มของโจรสลัดนะครับผมซึ่งเครื่องดื่มเนี่ยก็จะติดสถานะฟื้นฟูนะครับผมเวลาที่เราดื่มเข้าไปนะแล้วก็จะแบบเวียนหัวด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอานมออกมาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองดื่มดูนะนี่นะครับผมมันก็จะแบบติดสถานะแบบเวียนหัวอย่างนี้นะแล้วก็มันจะมีแบบสถานะฟื้นฟูด้วยนะนี่นะมันจะขึ้นประมาณนี้เลยเอ่อส่วนเอ่ออีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกันเลยนะครับผมจะเวลาดื่มเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นแบบเวียนหัวเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่าสถานะฟื้นฟูเนี่ยก็จะเป็นแบบหัวใจสีทองเหมือนเรากินแอปเปิลทองเข้าไปเลยนะครับผมโอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของดาบกันบ้างนะครับผมซึ่งดาบใน add-on นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเพิ่มเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับผมเป็นดาบของโจรสลัดนะครับผมซึ่ง damage เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปพอสมควรเลยนะครับผมเอ่อมันใกล้มืดแล้วเดี๋ยวผมขอปรับภาพแป๊บนึงนะครับผมโอเคครับผมผมไปปรับมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองเอาแกะมาเป็นหนูทดลองนะครับผมว่า เอ่อ damage ของดาบเนี่ยมันจะแรงสักแค่ไหนนะครับผมโอเคครับในส่วนของดาบไม้เนี่ยก็จะฟันประมาณสองทีตายนะครับผม damage เอ่อ ประมาณหกนะครับผมนี่นะส่วนดาบหินเนี่ยฟันทีเดียวตายเลยนะครับผม damage เจ็ดนะครับผมและในส่วนของดาบเหล็กเนี่ย damage ก็จะอยู่ที่ประมาณแปดนะครับผมส่วนของเอ่อดาบทองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณห้านะครับผมแล้วก็ diamond เนี่ยก็จะอยู่ที่เก้านะครับผมและในส่วนของดาบ netherite เนี่ย damage ก็จะอยู่ที่ประมาณสิบนะครับผมซึ่งค่อนข้างแรงนะแล้วก็อันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นดาบไข่มุกต้องสาบนะครับผมซึ่งจะเป็นของกัปตันโจรสลัดใน add-on นี้นะซึ่งจะ damage อยู่ที่ประมาณสิบเหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ spawner ของ add-on นี้กันบ้างนะครับผมซึ่งจะมีประมาณห้าตัวนะโอเคครับผมสำหรับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดใน add-on นี้เลยนะครับผมนี่นะครับผมเป็น ในส่วนของกัปตันชไวเคิลนะครับผมซึ่ง <laughs> ผมอ่านผิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมนี่นะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะถือไอ้นี่ด้วยนะครับผมถือดาบไข่มุกต้องคำสาปด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอาโกเลมมาสู้ดูนะครับผมว่าโกเลมจะสู้ได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม จะเอาโกเลมมาสู้ดูนะครับผมว่ากัปตันจไวเคิลของเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่า กัปตันไวเพิลใช่ไหมไม่รู้ อ่าช่างมันละกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าจะสู้กับโกเลมได้หรือเปล่าโอ้โหโกเลมค่อนข้างที่จะตีเร็วมากๆเลยนะครับผมดู กัปตันเรือของเราเนี่ยแบบแทบจะไม่ได้โจมตีเลยดูเลือดลดแบบรัวๆนะครับผมผมคิดว่าโกเลมน่าจะชนะได้นะครับผม โอเคนะดูไม่น่าจะสู้เอ้าเฮ้ย ชนะโกเลมได้เฉยแบบฟันไม่กี่ทีเองนะแสดงว่าแบบ damage ในการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยนะผมว่านะ โอเคครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับผมสำหรับตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นปลาปิรินย่านะครับผมซึ่งจะ กัดสัตว์ทุกชนิดที่อยู่ในทะเลด้วยนะครับผมใน add-on เขาเขียนมาไว้อย่างนี้นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะแบบ กัดพวกชาวบ้านพวกอะไรพวกนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมก็จะลองเอาชาวบ้านมาไว้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะ เอ่อ โอเคครับผมมันไม่กัดชาวบ้านนะแต่ว่ามันแบบกัดพวก ผู้เล่นนะครับผมแล้วก็สัตว์ทะเลนะเดี๋ยวผมจะลองเอาปลาโลมามาดูนะเอ้าปลาโลมาก็เป็นสัตว์ทะเลเหมือนกันทำไมมันไม่กัดนะ แต่ว่าใน add-on มันบอกว่ามันจะกัด สัตว์ทะเลทุกตัวเลยนะครับผมแต่ว่าปลาโลมาเนี่ยมันไม่กัดนะ โอเคนะครับผมส่วนของตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโจรสลัดหนวดดำนะครับผมนี่นะครับแต่ผมจะลองเอาเหรียญสี่เหรียญที่ผมได้รีวิวไปแล้วเนี่ยมา trade ของดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะเริ่มจากเหรียญทองแดงกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะได้อะไรมาบ้างนะครับผม อ่า นี่นะสี่เหรียญเนี่ย โอเคครับผมมัน เหรียญทองแดงเนี่ยก็จะ trade ของแบบ ได้แค่ไอ้นี่นะครับชะแลงสนิมกับ เอ่ออะไรก็ไม่รู้ใต้ทะเลนะครับผมได้แบบนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวผมจะลองเอา พวกเหรียญอื่นๆมาแลกบ้างนะว่ามันจะได้ไหม ปึ๊บ เอามันไม่ได้นะสงสัยมันจะเป็นแบบ เอ่อเลเวลนะครับผมมันต้องแลกให้ครบทั้งหมดก่อนนะครับผมมันถึงจะทำได้นะซึ่งมันน่าจะเป็นแบบนั้นแหละเดี๋ยวผมจะลองแลกทั้งหมดก่อนเอาไปเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเราลองใช้เหรียญเงินดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะแบบ เป็นเอ่อดาบหินแล้วก็ ถ่านนะครับผมแล้วก็เรือนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเอ่อเหรียญต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคครับผมในส่วนของเหรียญทองเนี่ยก็จะได้เป็นกุญแจแล้วก็ชะแลงเหล็กนะครับผมแล้วก็ทองนะครับผมซึ่งจะเป็นเอ่อ ของดีมากๆเลยนะครับผมดีกว่าอันก่อนๆเยอะเลยนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเหรียญ diamond กันบ้างนะครับผมว่าจะได้เป็นอะไรนะครับผม โอเคนะโอ้โหของดีนะครับผม obsidian สามก้อนนะครับผมแล้วก็แบบ ไอ้นี่ด้วยนะกุญแจทองแล้วก็กุญแจเงินนะแบบของดีกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อเจ้าตัวโจรสลัดหนวดดำนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวนี้กันบ้างนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดใน add-on นี่เลยนะแบบมันจะใช้อาวุธเอ่อปืนใหญ่นะครับผมเป็นอาวุธของมันนะครับผมมันจะแบบเข็นปืนใหญ่เพื่อ โจมตีศัตรูนะครับผมแบบนี้เลยนะซึ่งมันจะมีความเร็วด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา เอ็น พี ซี มาเป็นหนูทดลองแล้วก็โกเลมนะครับผมนี่นะ ดูนี่โอ้โหเละครับผมเละ ที่ถ่ายคลิปยิงชาวบ้านประมาณสองนัดตายนะครับผมแสดงว่า damage ไม่ ค่อยแรงเท่าไหร่แน่ๆเลยนี่นะจะลองมาดูเอ่อ ในการต่อสู้กับโกเลมดูนะครับผมว่ามันจะ เอ่อทนมือทนตีนโกเลมได้สักแค่ไหนนะครับผม นี่นะ ปึ๊บปึ๊บตัวโกเลมตีประมาณสามครั้งตายนะครับผมแสดงว่าเลือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมนี่นะ นี่ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบแบบเอ่อแนว ชาวบ้านสายบูนะครับผมนี่นะ ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับผมไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมนี่นะก่อนที่มันจะยิงเนี่ยมันก็จะแบบเอ่อชักกระสุนก่อนนะครับผมนี่นะมันจะแบบ ถือปืนใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ชักอย่างนี้แล้วก็ก่อนยิงนะครับผมนี่นะประมาณนี้ นี่นะผมมันจะชักปุ๊บอย่างนี้ใส่ลูกกระสุนแล้วก็ยิงโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่าบอมแมนนะครับผมซึ่งการโจมตีของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า ถือระเบิดแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะวิ่งเข้าใส่ผู้เล่นนะครับผมเขาจะโจมตีเฉพาะผู้เล่นเท่านั้นนะครับผมซึ่งชาวบ้านอะไรแบบเนี้ยเขาจะไม่โจมตีนะครับผมแล้วก็โกเลมเขาก็จะไม่โจมตีนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสร้างดูนะครับผมว่ามันจะโจมตีโกเลมหรือเปล่านะ นี่นะครับผม ใน add-on เขาบอกว่ามันจะไม่โจมตีผู้เล่นเออไม่ใช่มันจะไม่โจมตี สิ่งมีชีวิตอย่างอื่นนะครับผมนอกจากผู้เล่นนะ นี่นะครับผมมันจะไม่โจมตีนะครับผมนี่นะ นี่มันไม่โจมตีนะครับผมขนาดโกเลมแบบ เอ่อตีเพื่อนของมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่โจมตีนะครับผมนี่นะ นี่เดี๋ยวผมจะทดสอบ damage ของมันนะครับผมเดี๋ยวผมจะปรับเป็นเอ่อ game mode ดูนะครับผมว่า damage มันจะแรงหรือเปล่านะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบ damage กันเลยนะมันจะเป็นยังไงนะ นี่นะครับผมพอเราไปใกล้มันก็จะดึงสากระเบิดออกโอ้โห damage ไม่ค่อยจะแรงเลยนะครับผมดูดิ ปึ๊บโอ้โหโอ้โหแรงอยู่พอเรามาเข้าใกล้ๆเนี่ยมันก็จะแบบทีเดียวตายเลยนะโอเคครับผมสำหรับ add-on นี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ add-on ของเอ่อการผจญภัยของโจรสลัดนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มันก็ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบาย